สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chayanan Pansa นะคะ เรียกว่าส้มก็ได้ค่ะ อายุ 18 ปี จบจากโรงเรียนมาแตรีวิทยาลัย สายการเรียนวิทย์อังกฤษ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ก็ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ ที่คนเราเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกับการทำนายอนาคตมากขึ้น อาจเป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยต้องการความแน่นอนเพื่อที่จะวางแผนลงทุนหรือว่าตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่าง วันก่อนค่ะ แม่หนูเขาซื้อทอง ต้องบอกก่อนว่าแม่หนูเนี่ยเขาเป็นช่างตัดผม เขาไม่ได้ถึงขนาดที่ชำนาญในเรื่องของการลงทุนซื้อทองขนาดนั้น แต่เขาให้ข้อมูลกับหนูว่า เขาเห็นข่าวรัสเซียยูเครนเนี่ยกำลังมีสงครามกัน จังหวะนี้แหละเหมาะมากที่จะซื้อทอง อนาคตเนี่ยราคาทองมันต้องสูงมากแน่ๆพอวันต่อมาเนี่ยเขามาบ่นกับหนูว่าทำไมทองมันยังไม่ขึ้นสักทีนึง ซื้อผิดหรือเปล่า ไม่น่าซื้อเลย blah blah ซึ่งมันก็เป็นความผิดหวังที่หนูทำได้แค่ปลอบเขาว่าเออราคาทองมันลงได้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้ แต่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ หนูได้สัมภาษณ์แม่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พบว่าเพื่อนของแม่เองเนี่ยก็ได้มีการลงทุนซื้อทองเหมือนกัน แล้วก็ได้พบว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้ช่วงของการซื้อขายทองได้ดีมาก นั่นเป็นเพราะว่าเขาติดตามข่าวสารอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เขาว่างจากการตัดผมเนี่ย เขาจะใช้เวลานี้เช็คข่าวสาร เปิด YouTube ฟัง พวกสถานการณ์ทองวันนี้ ซึ่งคลิปที่เปิดฟังส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความยาวอย่างน้อย 1 ชั่วโมงทั้งนั้น หนูเลยตั้งคำถามว่ามันไม่มีแพลตฟอร์มไหนหรอที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันง่ายขึ้น ปรากฏว่าแม่หนูเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันถึง 3 แอปในการดูราคาทอง ซึ่งพอไปใช้จริงเนี่ยก็ค้นพบว่า กราฟเนี่ยมันอ่านยากมาก แถมยังต้องอาศัยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ เอาไว้ประกอบควบคู่การตัดสินใจ เช่น ข่าวสาร เศรษฐกิจ การเมือง แล้วยิ่งราคาทองมันผันผวนสูงมาก ๆ เนี่ยทำให้เป็นเรื่องที่ยาก ฉะนั้น pain point ของการซื้อทองคำก็คือ ราคาทองเนี่ยมันมีความผันผวนสูง เราต้องติดตามราคาอยู่สม่ำเสมอ ผู้ซื้อทองทั่วไปเนี่ยอาจไม่รู้ว่า ควรซื้อทองช่วงไหนเพื่อได้ราคาที่ดีที่สุด แล้วก็มีเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจที่อาจจะมีผลกระทบ เช่น อัตราดอกเบี้ย เงินเฟ้อ ค่าเงินดอลลาร์ ราคาน้ำมัน และตลาดหุ้น ทั้งยังมีโอกาสที่จะซื้อทองผิดประเภท เช่น ทองมีเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ต่ำกว่ามาตรฐาน หรือร้านทองบางแห่งเนี่ยอาจตั้งราคาที่สูงกว่ามาตรฐาน นักลงทุนรายเล็กหรือว่าผู้ซื้อทั่วไปเนี่ยอาจอาศัยการคาดเดาจากประสบการณ์ส่วนตัวมากกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลได้ แนวคิดที่ฉันกำลังนำเสนอก็คือ การใช้ AI ทำนายแนวโน้มราคาทองคำแบบเรียลไทม์โดยที่เราจะมีการใช้เทคโนโลยี Machine Learning แล้วก็ Deep Learning มาวิเคราะห์ปัจจัยทางเศรษฐกิจ แล้วก็ข่าวสารสำคัญ เพื่อให้ได้การคาดการณ์ที่แม่นยำแล้วก็ทันสถานการณ์มากที่สุด ระบบจะใช้เป็น Natural Language Processing วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทางเศรษฐกิจจากหลายแหล่ง รวมถึง Big Data Analytics เพื่อประเมินพฤติกรรมตลาดและรูปแบบที่ส่งผลต่อราคาทองคำ นอกจากนี้โมเดลที่ใช้ยังเป็นประเภท Neural Networks ร่วมกับ Reinforcement Learning ซึ่งจะช่วยให้โมเดลเนี่ยสามารถเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของตลาด dynamic ได้ แล้วเราก็ต้องมีระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะที่สามารถประเมินการเปลี่ยนแปลงราคาทองโดยอ้างอิงจาก Sentiment Analysis ของข่าวสารและก็ข้อมูลจากตลาด เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถวางแผนการซื้อทองได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีโมเดล Personalized AI ร่วมกับหลักการ Behavioral Finance ไว้พิจารณาการซื้อขายแล้วก็แนะนำในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการซื้อทองของแต่ละบุคคล ระบบสามารถมีบล็อกเชนหรือว่า Smart Contracts เพื่อให้มั่นใจว่าราคาทองเนี่ยมีความโปร่งใสแล้วก็ปราศจากการแทรกแซง นอกจากนี้นะคะก็ควรจะมี Interactive Dashboard ขั้นสูง เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถติดตามแนวโน้มราคาทองได้แบบเรียลไทม์และสุดท้ายก็ควรที่จะมี AI Power Chatbot ที่จะสามารถตอบคำถามเชิงลึกเกี่ยวกับแนวโน้มตลาดทองคำซึ่งช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดค่ะ แม้ไอเดียนี้นะคะจะมีความท้าทายในเรื่องของความซับซ้อนของปัจจัยที่ต้องอาศัยข้อมูลที่เยอะมาก Database Source ที่เยอะมาก แถมต้องอาศัยการอัปเดตข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าจะมีหลายแพลตฟอร์มที่พยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ แต่หนูมีความรู้สึกว่าการเข้าถึงได้ง่ายของผู้ใช้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน หนูเชื่อค่ะว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ ไม่ว่าจะ user ประเภทไหน หรือว่า beginner สำหรับราคาทอง ก็สามารถมั่นใจแล้วก็happy กับทางเลือกนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ